สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้พวกเรากำลัง มีอันนี้อยู่อ่ะ พัดลมตอนนี้เรากำลังแกะกล่องแล้ว
อ่า
เราแกะไปแล้วอ่ะ
ช่างภูมิ ช่างภูมินะครับช่างภูมิจะต่อพัดลมนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้วันนี้จะเป็นช่างนะครับ
โอเค ตอนนี้เราแกะเอาถุงออกมาก่อน
วันนี้วันนี้จะเป็นช่างนะครับวันนี้จะเป็นนายช่างใหญ่นะครับ นายช่างภูมิอ่าวันนี้วันนี้ก็จะเป็นช่างนะครับวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นช่างใหญ่นะครับ ช่างภูมิ อืมช่างภูมิจะจะซ่อมพัดลมไหนดูซิ ตัวนี้เขาหมุนออกนี่นี่นี่เขาบีบนี่หมุนออกมันก็ออกแล้ว อืมนายช่างยังไงเนี่ยนายช่างใหญ่ยังไงเนี่ย
อย่าคิดผิดนะ โอเค
อ่าทักทักทาย เอฟ ซี หรือยังครับ
ตอนนี้ทักทายแล้ว แต่แต่ว่าเราได้ส่วนตัวถ้าเราได้
ยกมือสวัสดีสวยๆสิครับ
โอเค
จะได้ใช้ไหมครับเนี่ยพัดลมจะได้ใช้ไหมครับเนี่ย
ตอนนี้แกะนี้
หันหน้าหันหน้าไปเข้ากล้องหน่อยสิครับ
โอเคเอานี้ออกมา แล้วคือ โอ้โหใส่มากเลยทุกคน ใส่มากเลย
อ่าขยับมาดิขยับมาดิเนี่ยกล้องมันอยู่นี่ อยู่นี่ อ่ามามาใส่
โอเครอแป๊บนึง
เร็ว อ่าเอาใบพัดใส่ก่อน
ทุกคนครับมีข้อมูลด้วยนะ
เอาจกมาไปคอยลูก
วิธีการซ่อม เอ่อพัดลมอย่างไร นี่ครับ นี่คือคู่
ที่เราไม่แปลกใจหรอกครับ
คู่มือ
ว่าผมรู้ได้ไงคุณอ่านชื่อ
อืมโอ้ต้องอ่านคู่มือก่อนนะครับ
ความเรา
ต้องอ่านคู่มือก่อนนะครับมามาใส่สิ อืม
เอาอันนี้ออกโอเค
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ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 เอาอันนี้ใส่ก่อนอันนี้ใส่ก่อน
อ้าวตายแล้วอืมในช่างในช่างไม่บอกเลยเนี่ยอืม
ก็ติดอันนี้
โอ้โห
จะพึ่งค่ะ
ใส่ให้มัน
ข้อสอง
ตรงรูสิ ไปอ่านไปอ่าน
ไม่ไม่ไม่
อ่านชัดๆหน่อยสิครับอ่านดังๆชัดๆหน่อยสิครับ
รู้สึกอ่ะ คู่มือ อ่านได้แล้วไหม
ถอยออกมา ใกล้ใกล้เวอร์ไปแล้ว
โอเค โอ้ก็
ใช่
อ้าวอ้าวอ้าว
แล้วแล้ว
ไม่เคย
ช่างทำไมช่างมือ
ก็
ผมรู้แค่ตอนโชว์
สั่นล่ะครับ
จับใบพัดไว้ด้วยไม่ให้มันตาย
ผมไม่เคยจะนอนไม่ค่อยหลับ
เปิดมาอีกข้างนึง
ที่นอนไม่ค่อยหลับเนี่ย เพราะว่าคิดถึงไทยเปล่าวะ
นี่เขาเรียกเขาเรียกฝาครอบหรือเปล่า
เอ่อนี่คือ
ฝาท่อ
ร้อยเจ็ดนะ
ฝาครอบ
ต้องฟอนต้องหัวใส่ก็ถือ
นี่อะไร
อ่าเขาเงาะเขาไว้แต่
ผมก็เลยเห็นก็ดูเก็บไว้เป็นที่ระลึก
โอเคยัง
โอเคนะแต่ว่า
ผมไม่รู้ว่า
แล้วตัวล็อกอยู่ไหน
คุณจะมีวันดีๆแบบนี้เมื่อไหร่
ทุกคน ขอคนหาแป๊บนึง
มีแค่นั้นแหละลองเสร็จแล้วหมดแล้ว
โอเคครับผมแล้วทุกคนครับเสร็จ
ลองไปเสียบดูติดไหม
ทุกคนมันมันเสร็จแล้ว
อ่าลองลองเสียบ
เราทดลอง
ลองเสียบ
เสียบ
มาทางนี้สิ เนี่ยเนี่ย
โอเคลองทดลอง อยากมากเลย
โอเคมา
โอเคครับ
เปิดเปิดดูซิ
เลย
โอ้โห ยังเย็นเลยโอ้โหเย็นไหม โอ้โห
นะ
ชูชูชูมือให้เอ เอฟ ซี หน่อย
โอเค
ชูเยี่ยมให้ เอฟ ซี หน่อย อ้าวจบยัง
เออ
อ่ะ อ่ะ เอายัง เอาหรือยัง
เอาแล้ว
อ้าวก็เอาแล้วทำไมไม่พูดแล้ว
ฉันกินอยู่อ่ะ
ก็ชวน เอฟ ซี กินนี่
เออกินไหมนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปไหน
ไปบ้านคุณยาย
ไปบ้านคุณยาย ยายอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เอ่อจำชื่อเมืองไม่ได้แล้ว
ฮะ
จำชื่อเมืองไม่ได้แล้ว
อ้าว
เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่มานาน
โอ้โหไม่ได้อยู่มานานหรอครับ โอ้โหแล้วภูมิไม่ได้อยู่มานานภูมิอยู่ที่ไหนครับ
ผมก็อยู่บ้านในนางนั่นแหละแต่ผมย้ายมา
แต่ภูมิย้ายมา โอ้โห ทำไมทำไมภูมิ ซิกแพคเยอะจังเลยนะซิกแพค
อ้วนนะ
ใส่นาฬิกาเท่ด้วย กี่โมงแล้วครับ
ถึงตอนนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
เวลาเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะขนหินภูมิช่วยพ่อขนด้วยนะ
คนนั้นเหรอ
ขนหินไง
หินคืออะไร
พ่อจะขนหินมาเทเทบ้านไงผมบ้าน
ผมบ้านทำไม
ผมให้มันแล้วก็เอาทรายมาใส่ทำให้มันสูงสูง
อืม
บ้านมันทรุดเยอะเห็นไหม บ้านมันทรุดเยอะ ตัวตัวตัวภูมิดูภูมิมีซิกแพคซิกแพคเยอะภูมิต้องแข็งแรงภูมิต้องยกได้อยู่แหละ แต่พ่ออาจจะยกไม่ได้
แต่ผมเคยยกของหนักแล้วนะ
ยกได้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เรียกพ่อถ่ายน้ำปลา
อืมอืม
แล้วพอพ่อถ่ายน้ำปลาแล้ว เสร็จแล้วก็ไปขนหินกัน
โอเค
พ่อสั่งไว้แล้ว พ่อพ่อซื้อไว้แล้ว
เขาสั่ง ดูไว้รู้ว่าตรงไหน
ถือว่าข้างทางนี่ไงที่เขาขุดถนนตึ้ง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 อยู่นั่นน่ะ
เอา
อืม
แล้วไปให้หน่อยสิ
ฮะ
แล้วไปหน่อย แล้วไปนี่ยังอ่ะ
ก็พรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้ภูมิก็ไปกดอ้าวอย่านอนสิครับ อย่านอนสิ อืม นอนได้ยังไงเนี่ย เอฟ ซี เขาดูอยู่ เอฟ ซี ดูอยู่แบบนี้ก็นอนก่อน เอฟ ซี เลยเลยเนี่ย ครับ คลิปนี้ก็ มีซ้ำนี้แหละครับ <laughs> พอหอมปากหอมคอครับ สวัสดีครับ